สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราตัวแทนจากกลุ่ม เค ซี ชั้นม สี่ทับสามจะมาทำลูกประคบสมุนไพรจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลขุนซ่อง เรามารู้จักสมาชิกกันก่อนนะครับ
ครับผมนายภัสกรจอทองชั้นม สี่ทับสาม
ผมนายเกียรติคุณมาชียะชั้นม สี่ทับสาม
ดิฉันนางสาวจารุกันขุสวีชั้นม สี่ทับสามค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยามริวันชั้นม สี่ทับสามค่ะ
ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยดังก้องชั้นม สี่ทับสามค่ะ
ดิฉันนางสาวอรัญญาหอมเกษรชั้นม สี่ทับสามค่ะ
อย่างนั้นเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ
โดยสมุนไพรที่เราใช้ หนึ่ง ขมิ้นชัน ช่วยลดอาการฟกบวม บรรเทาอาการปวดที่ไหล่แขนข้อต่อและช่วยสมานแผลหรือแผลถลอกได้ สอง หัวไพลช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ จากการเคล็ดขัดยอกหรือฟกช้ำตามร่างกายได้ครับ สาม ต้นตะไคร้ช่วยลดการอักเสบตามร่างกายและช่วยขับเหงื่อออกจากร่างกายได้ สี่ ผิวมะกรูดสามารถขับสารพิษที่อยู่ในร่างกายให้ออกมาทางผิวหนังได้ครับ ห้า ใบมะขามช่วยเส้นเอ็นหย่อนแก้ผื่นคันตามร่างกาย หก อย่างสุดท้ายใบฟางช่วยลดอาการปวดแก้บวมได้ครับ ต่อจากนี้เราไปดูวัตถุดิบที่เราไปเอากันนะครับ
ไหนกันนะ เพชรกระบูนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เพื่อนๆต้องระวังการใช้มีดกันด้วยนะครับ การใช้มีดโดยไม่มีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ดูแลนั้นทำให้เกิดอันตรายได้
โอ้ยเหี้ยนะ มันใช่เหรอ มือกูนิ่ง
ต่อไปนะครับ เราจะไปดูวิธีการทำและขั้นตอนการทำลูกประคบสมุนไพรกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำลูกประคบสมุนไพรกันนะครับ เราต้องอย่าลืมล้างวัตถุดิบหรือสมุนไพรที่เราเตรียมมา เพื่อที่จะให้เตรียมพร้อมสำหรับการทำลูกประคบสมุนไพร
เดี๋ยวมันจะร้อน
โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้หั่นหัวไพล ขมิ้นชัน ต้นตะไคร้ และผิวมะกรูด ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาตำให้พอหยาบ
เรียกว่าซอยได้ป้าเรียกว่าหั่น เดี๋ยวมันก็ต้องไปตังค์ดีกว่า
ใส่เสื้อขอบกับกางเกงขายาวแล้วกูได้ถามแอปเปิลว่าใส่ชุดอะไรเออบอกใส่ชุดพละกูถอดเปลี่ยนแทบไม่ทัน
ใส่แล้ว เอาเกลือไปใส่ด้วยเพื่อน เกลือเพื่อน
ตำให้ละเอียดตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ
อะไรอ่ะ
เหลวเหลวมันต้องเหลวยังไงอะเพื่อนต้องปั่นนะ
ต่อมาขั้นตอนที่สอง ให้นำใบมะขามใบส้มป่อยมาผสมกับ
ไม่เรามา
นั่นดิ
สมุนไพร เสร็จแล้วให้ใส่เกลือการบูร พิมเสนอย่างละหนึ่งช้อน คลุกให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้ย มันเป็นก้อนไม่เป็นไรหรอก อุ้ยมีรูปหัวใจด้วย อันนี้คืออะไร
ใส่ไปสี่เลยไหมสักสาม ไอ้ครูเขียนฟัง แล้วไปนั่นอยู่ไหนวะ
ไปนี่ไปเทเลย
เดี๋ยวเลย
เทเลยเทเลย แล้วกันก็ต้องขยับนะเพราะว่าทุกคนดูเหลืองหมดแล้วยกเว้นกัน เดี๋ยวเหลือเกลือเหลือเกลือ เฮ้ยเปิ้ลยังไม่เหลืองนี่หว่า
สองสองชั้นสองชั้น
โอ้โห ร้อนโคตรพูน
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
อุ้ยอุ้ย ครับ นั่นนี่เป็นก้อนต้องบีให้มันแตกปะ
เออเออเออไปไปไป สุดแล้วสุดแล้ว
พี่หอมน่ากินมาก เปิ้ลจะกินนี่เนี่ยเปิ้ลจะกินกระบุ
ขั้นตอนที่สาม ให้นำตัวยาที่จัดเตรียมไว้มาใส่ผ้าดิบห่อเป็นลูกประคบ แล้วมัดให้แน่น เตรียมไว้สำหรับพร้อมใช้งานครับ
กูอยากล้างมือ มัด
เออ
มัน
เอาแน่นๆเลย
เอาเชือกพี่เชือก นั่นดิ
มัดมัดอ่ะ
หากต้องการใช้งานลูกประคบสมุนไพร ก่อนนำใช้งานให้นำไปนึ่งสามนาทีก่อน หลังจากนึ่งลูกประคบสมุนไพรสามนาทีแล้ว ลูกประคบสมุนไพรจะพร้อมใช้งาน สามารถใช้ลูกประคบสมุนไพรมาประคบบริเวณที่ปวดเมื่อยได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวิธีการทำลูกประคบสมุนไพร พวกเราขอขอบคุณครับ
โอเคพอละ